ไอ้ มีหยังเนี่ย มาแต่ไสได้มาแต่ไสแหม
อ่า
ฮะ
ฝันเราเองนี่แหละ
เลขฝัน มีเลขหยังแน่ๆนี่
โอ้ย
90หรือเก้าหยังนั่น
96
96เอา96 41 86 84 78ปาดเลขงามเด้อเนี่ยเลขงามอยู่งามอยู่ งามอยู่ ฝันว่าจังไดก็ยังซื้อตัวนั้น
ฝันว่าคนปาดคอนอนจมกองเลือดอยู่
เดี๋ยวๆ ฮะ
ฝันว่าน้องเจ้าของน่ะปาดคอเจ้าของ
ปาดคอแบบใด
ปาดคอหอย
โอ
นอน้จมกองเลือดอยู่
อืม บัดนี้คือยังได้ซื้อตัวนี้บัดนี้
อ๋อก็แป้เอา
แปลว่าจังไดเอาลองทำแปล
แป้ตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ มันมีแปด
อ๋อ มีแปด
เลือดมันแปด
เลือกกับแปด
แต่ข้อนี่ก็
ข้อ
ใส่มันหลักเจ็ดหลักหนึ่งไปพุ่นละ
ลักเจ็ดข้อกับเจ็ด เลยเป็น 8 7 7 8
78 นี่ 78เออ
เนี่ยมันคือจะมันมีหลายบัดนี้ยัง
อายุเพิ่นก็47
อายุ47
น้องสาวเออนั่นนั่งอยู่นั่น
อ๋ออายุ47ปี47อีก
ยังบ่ทันลง
อ่ะ96มาแต่ไสบัดนี้
เอา96นี่ก็ในโทรทัศน์
ในเอาใน <laughs> เออไอ้ท่อทัด คือว่าแต่สายท่อทัดนี่
เอาเมื่อคืนนั่นเด้หลวงพ่อยางใต้นี่
น้องพ่อหยัง
นครราชสีมานี่
นครราชสีมา
หยังแหม่86กันบอก
เฮ้ย96แม่
96 96เลขหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
อายุเพิ่น 96
โอ้ 96ปี อ๋อแล้ว8 8หยังนั่น86นี่ตัว8 ตัวฝัน
อันนี้ 86อันนี้
41ได้เหรอ
41อันนี้ 84อันนี้ 78
41มาแต่ไส 41 41มาแต่ไส
41ก็ลงอายุเพิ่นพุ่นละ
อ๋อ
ญาติมันขึ้นมาลง
มันขึ้นลง
โอ้
41 86แล้วก็84 78แปลเอาเนาะ เคยถูกดุบ่
ก็บ่ถือดอก มีแต่ผ่าน
มีแต่เสียดเสียดสุยๆ
<laughs>
มีแต่สุย
เสียตัวหนึ่ง
บ่ตัวละ10ตัวละ5ถูกอยู่
ก็ถืออยู่5 บาท
นั่นนะว่าสุยๆหากว่า
ถือซ้ำนั่นสิว่าถือหมูก็ถือเป็นร้อยพุ่นเนาะ
บ่ อ๋อถูกตัวละ5บาท5บาท10บาทนี่นะ
บ่กล้าซื้อหลาย
โอ้ยก็ธรรมดาเนาะเออ ปกติอีสานเฮาก็ซื้อซ้ำนี่แหละ งวดนี้ขอให้มันถูกเด้อ
ขอให้ดวงเข้ามา
เนาะ ขอให้ดวงเข้ามา มันหมานเฮงๆเด้อยายยายอยู่บ้านได้เกาะให้เบิ่ง เอ้าอุ้ยพ่อเนี่ยคนเบิ่งเนี่ย
ความเจ็บยายได้ความขายยายมีให้กว่านี้ดีกว่าเขาซื้อหวยก็ให้ได้หวยซื้อเลขก็ให้ได้เลข ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถือลอตเตอรี่ให้มีโชคมีลาภให้อายุมั่นขวัญยืนเจริญเจริญก้าวหน้าให้แม่ได้พึ่งพาอาศัย เออ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ
สาธุ สาธุครับ ขอให้ถูกหวยคือกันเด้อ
ขอให้ถูกหวย ซื้อหวยก็ให้ถูกหวย ซื้อเลขก็ให้ถูกเลข
เออ
กลับบ้านก็ให้ตลอดปลอดภัย
ครับ
ให้อยู่ดีมีแฮง
อ้าว สาธุ สาธุ
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าเขา ให้เจริญเจริญก้าวหน้า ให้แม่ได้พึ่งพาอาศัยต่อไป
ครับ สาธุ
เย็นเด้อ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มันๆ เฮงๆ ครับ รวยๆ ขอให้ถูกหวยในงวดวันที่ 16 ธันวาคม ทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ ให้คุณยายถูกหวยนำเด้อ สวัสดีครับ